วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ พระพุทธเจ้าได้สอนให้เรานั้นได้หมั่นพิจารณาว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ถ้าเราได้มาพิจารณา ตามที่พระพุทธองค์สอนเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า เราหรือหลายๆคนมีความโชคดีในชีวิต ว่าเราผ่านมาได้ขนาดนี้ ผ่านตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่น วัยกลางคน วัยผู้ใหญ่ วัยชรามาได้ เรามีชีวิตผ่านมาได้ โดย มีสุขภาพที่ดีอยู่ คือมีร่างกายปกติ ทำอะไรปกติ ทำกิจการการงานปกติได้ ยังมีเรี่ยวแรงดีอยู่ อันนี้คือความโชคดีอย่างหนึ่งของชีวิต ถ้าเรามองเข้าไปข้างใน ในใจลึกๆของคนที่ เขาไม่สามารถทำอะไรได้ หรือเป็นเจ้าหญิงนิทราเจ้าชายนิทราที่นอนติดเตียงอยู่ กายขยับไม่ได้แต่อาจจะมีความคิดความรู้สึกอยู่ ในมุมในใจของเขาเนี่ย เขาก็คงมีความเสียดาย เสียดายเวลาของชีวิตที่มันผ่านไปแล้วเขา พลาดอะไรไป เขายังไม่ได้ทำอะไร ที่เขาต้องทำ อาตมาคิดว่าเขาก็คงมีความเสียดาย มีความคิดที่อยากจะกลับไปแก้ไข แต่ว่าเขาทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าโดนโรคภัยไข้เจ็บมันมาเบียดเบียนก่อน ฉะนั้นเรื่องของเวลาที่ผ่านไปผ่านไปมันก็คือความไม่แน่นอน วินาทีที่ผ่านไปก็คือความไม่แน่นอน ความตั้งอยู่ไม่ได้ ความดับไป พระพุทธเจ้าทรง สอนถึงสัจธรรมความเป็นจริง ชีวิตของเราต้องเจออย่างนี้เสมอกันหมด ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา พระพุทธองค์ถึงสอนว่า ชีวิตของเราอย่าประมาท ไม่ว่าจะประมาทในวัย จะประมาทว่ายังมีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ ประมาทว่าชีวิตของเรายืนยาว สิ่งเหล่านี้ไม่ควรประมาท เพราะว่า มันตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน ถ้าเราไม่รีบขวนขวาย ทำสิ่งที่ควรทำ ทำสิ่งที่ต้องทำ ชีวิตของเราอาจจะเดือดร้อนในภายหลังได้ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้า เราลองกลับไปพิจารณาดู ที่ชีวิตมันยุ่งยาก มันมีปัญหาอะไรต่างๆมากมาย มันอาจเป็นเพราะว่า เรา ไม่บริหารเวลา หรือว่า เราปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยไป จนปัญหานั้นมันแก้ไขไม่ได้ หรือมันแก้ไขยุ่งยาก เราจะเห็นว่า ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง พอมันเกิดขึ้นมา มันต้องรีบแก้ไข ถ้าไม่รีบแก้ไข มันก็จะลุกลามไป จนเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ปัญหาบางอย่าง เกิดขึ้นมา ก็อาจจะต้องค่อยๆใช้เวลาในการแก้ไข สรุปก็คือมันมีปัญหาที่จะต้องรีบแก้ไข กับค่อยๆใช้เวลาในการแก้ไข อย่างเช่นปัญหาน้ำท่วมเนี่ย มันก็จะต้องรีบแก้ไข เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้ พูดเรื่องของเวลาเนี่ย มันก็ทำให้เราเห็นความสำคัญ ในหลายๆสิ่งหลายอย่าง คือถ้าเราสามารถบริหารจัดการเวลาได้ ความโชคดี ความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรือง ก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้ คนที่บริหารเวลาเป็น บริหารเวลาในการทำงาน บริหารเวลาในการ ดูแลร่างกายกับจิตใจ ให้มัน balance มันสอดคล้องกันได้ คนคนนั้นก็จะมีความเจริญทั้งในร่างกายจิตใจ แล้วก็หน้าที่การงาน แต่ถ้าเกิดเราบริหารไม่ได้เนี่ย เราไปสุดโต่งในด้านใดด้านหนึ่ง เราไปทุ่มเวลาให้กับด้านใดด้านหนึ่ง ความสุขในชีวิตของเราบางส่วนก็อาจจะขาดหายไปก็ได้ ถ้าเราทุ่มกับ การทำงานจนซีเรียสเคร่งเครียดมากเกินไป เราอาจจะสูญเสียความสุขทางจิตใจไปก็ได้ เราอาจจะ สุขภาพแย่ก็ได้ สุดท้ายเราก็จะทุ่มเวลาทั้งหมดมาที่การรักษาตัว ก็คือต้องไปโรงพยาบาลไปหาหมอ อันนี้เรามองในมุมของการบริหารเวลา ชีวิตของเรามันมีความเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเกิดเราสามารถบริหารเวลาได้ ในปัจจุบันเนี่ย มันก็หมายถึงว่าเรา ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บหนักๆ ที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ก่อนเวลาอันควร อย่างทุกวันนี้เนี่ย มันมีหลายโรคที่ เกิดในวัยเด็กวัยรุ่น ทั้งๆที่โรคพวกนั้นเนี่ย ตามความจริงแล้วจะเกิดกับผู้สูงอายุหรือคนที่มีอายุมากๆ เราก็จะเห็นได้ว่าวัยเด็กกับวัยรุ่นเริ่มเป็นโรคพวกนี้แล้ว เห็นไหมว่าถ้าเกิดเราสามารถ จัดการกับความเสี่ยงบริหารเวลาได้ เราก็จะลดปัญหาความยุ่งยากของชีวิต พระพุทธเจ้าถึงให้ความสำคัญกับเวลา แล้วก็ให้เรามีสติมาพิจารณาว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่า ชีวิตของเราพัฒนาอะไรบ้าง ชีวิตของเรายังต้องขวนขวาย ต้องทำอะไรบ้าง กิจใดที่เราต้องทำ เราทำหรือยัง อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็คือการที่เราจะต้องมาพิจารณาทุกวันเพื่อความผาสุก เพื่อความสุขในชีวิตของเรา ถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยเรื่องของเวลาไป เราจะเห็นได้ว่าชีวิตของเราจะเกิดความล้มเหลวหลายอย่าง เพราะสุดท้ายแล้ว เราจะทำอะไรไม่ทันสักอย่าง มันจะรวนไปหมดนะ ที่เขาบอกว่าเวลาของชีวิตนะ เวลาชีวิต อย่างสุขภาพของเรา ร่างกายของเรา เขาก็มีเวลาในการทำงาน ที่เราอาจจะเห็นตารางเวลาชีวิตนะ ว่าเวลาเท่านี้เท่านี้นะ ตับไตทำงานอย่างนี้อย่างนี้ ควรจะได้รับอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราสามารถบริหารจัดการเวลาได้ ก็เท่ากับว่าเราลดความเสี่ยง ลดความเสื่อม คือสามารถชะลอความเสื่อม ชะลอสิ่งที่มันไม่ดี ปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดเร็วขึ้น ก็ทำให้มันช้าลงไป หรือว่าไม่เกิดเลยก็ได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ถ้าเกิดเราสามารถบริหารเวลาได้ เราเห็นความสำคัญของเวลา เรากลับมาให้ความสำคัญกับร่างกาย กับจิตใจ กับสิ่งที่เราจะต้องดูแลรักษาให้ดีได้เนี่ย เชื่อว่าชีวิตของเราก็จะสามารถเพิ่มพูนความสุข เพิ่มพูนความสมดุลให้เกิดกับชีวิตของเราได้มาก